อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่แรกเจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจมันวุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆแค่เธอยิ้มมาก็ใจสั่นไปทั้งหัวใจ อยากจะบอกให้เธอรับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเราไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนั้นเธอคงจะเดินหนีไป เพียงพอแล้วจะได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล สร้างความลับเอาไว้ข้างในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป